ข้างบนดิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะผมก็วันนี้ผม ผมริวนะมา อยู่กับเอ่อเซิร์ฟ เค จี เอ็น นะฮะแล้วอยู่กับช่วงเวสป้าพาเกียนนะครับผม เอ้ยพาเครียดพาเครียดพูดผิดเออ
ขอเชิญเร็วจิตสัมผัส
นะครับก็แต่คนจะเอาเรื่องเล่านะของแต่ละคนอ่ะมาเล่าให้ฟังนะครับผมซึ่งใครไม่พอใจก็กด
ขุดเงี้ยว
กระบาดสีแดงข้างบนออกไปเลยนะครับผม
dislike เลยครับ หรือว่า แอส เอสซีออกก็ได้เลย
แล้ว ผมจะปิดไมค์นะครับก็ขอให้คนแรกเล่าเรื่องไปเลยนะครับผมโอเคครับ
ใครจะเล่าครับ
ใครจะเล่าก็จัดการเลยครับ
ขออนุญาตปิดไมค์นะครับ
ใครจะเล่าขอเสียงตบมือหนะครับ
บอกตรงอ่ะเอฟเฟกต์โคตรเบาอ่ะ ไม่มีใครเล่าเลยเหรอวะ
ไม่มีใครเล่านะฮะ
ไม้ขาวหมดอ่ะ
ก็คือว่าผมผมขอบอกกฎในห้องนี้ก่อนนะครับผมถ้าเรื่องไหนที่ มันฟังไม่ถูกใจหรือว่าฟังฟังไม่แบบ มันไม่โดนนะฮะ ให้กดให้กดปิดเสียงได้เลยนะฮะ กดกดอย่างเงี้ยฮะ
ตี
อ่า จะสบายแบบนี้ แต่ว่าถ้าจะฟังต่อก็ โอเคนะฮะ เข้าใจตามกฎนี้นะครับผม
โอเคครับแต่ว่าผมจะอธิบายให้ฟังใหม่นะครับคือกดปิดเสียงเปิดเสียงที่สามไปเหรอครับ
ใช่ครับผม ถ้าผมจะได้รู้ฮะ เพราะว่าบางคนเขาไม่อยากฟังเงี้ย เขาก็จะกด
ครับ
อ่า ประมาณอย่างนี้ประมาณอย่างนี้
โอเคครับโอเคครับ
อ่าครับ
ประมาณอย่างนี้ฮะอ่ะ
แต่ว่าคนก็ไม่เห็นภาพนะเพราะว่าผมถ่ายในหน้าจอ Minecraft นะผมเออ
นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลอง test เสียงเอฟเฟกต์ผมแป๊บนึงครับผม มาครับ เมียเมียร้องที
<laughs>
No
ริวอัดอยู่ปะเนี่ย
มันเป็นเสียง มันเป็นเสียงที่โดนมากครับผม
อายุอายุอายุ
โอเค โอเค
ได้อยู่นะฮะ ได้อยู่
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ไม่มี ไม่ไม่มีใครเล่าใช่ไหมฮะ
เสียงเบามากอะพี่
พี่พี่เวสพี่เวสเริ่มหน่อยพี่เวสพี่เวสเอาหน่อยครับ
เออเวเริ่มก่อนเวเริ่มก่อน
พี่เวสเริ่มก่อนนะครับ
โอเคครับ ถ้าพรุ่งนี้ใครที่ได้ฟังมาแล้วนะครับผม ไม่ต้องค้าอะไรนะครับผม ฟังฟังผมด้วยความเต็มใจนะฮะ เพราะเมื่อวานผมก็เล่าให้ฟังนะ แต่เมื่อวานอาจจะแบบ อาจจะแบบว่า
เมื่อวานผมขำครับ เมื่อวานผมขำครับ ขำไปคนเดียวเลยครับ ไม่มีใครขำเลยครับ
อ่า วันนี้ฮะ ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยว
วันนี้ขอให้ขำหมด
ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับจักรยานนะครับผม เรื่องจักรยาน
ฮะ จักรยาน
อย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งถาม อย่าเพิ่งถาม อย่าเพิ่งถาม ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับจักรยานฮะ อ่าฮะ เริ่มเลยนะครับผม มาครับ ขอเสียงขอเสียงกรี๊ดนะฮะ
ครับ
กูเล่าก่อนเล่าก่อน
มันไม่กินแล้วพี่มันจักรยานแว้นพี่
โอเคฮะ จักรยานนะฮะผม
<laughs>
<laughs> ก็มี
ปาเจโต
ก็วันหนึ่งครับ ผมขี่ ขี่จักรยานนะฮะ ขี่จักรยานเล่นเนี่ยครับผม แต่ วันนั้นอ่ะโคตรซวยเลย เป็นไรไม่รู้ ขี่ยานไปไปไปเหยียบอะไรไม่รู้
พี่เวสพี่เวสอย่าพึ่งนะพี่เวสอย่าพึ่งนะ
ยางแตก ยางแตก
พี่เวสอย่าพึ่งนะ
อะไรครับ มันขาด feeling อ่ะ มันขาด feeling อ่ะ แบบแบบกำลังจะเข้ากำลังจะเข้าจุดไคลแม็กซ์ ไปขาด feeling อ่ะเข้าใจปะ แบบ
ขออนุญาตนะครับอาจจะมีเสียงแทรกกลางด้วยก็ขออภัยแล้วโอเคต่อ
โอเคครับผมก็คือว่าผมอ่ะ ถึงไหนแล้ววะ
เอาไม่รู้
ถึงยางแตกยางแตก
อ๋อยางแตกเออโหเมื่อกี้ยางแตกกระจกแตกเลยนะเมื่อกี้โอเคผม
ยางจักรยานแตก
อีพีเนี่ย
ยางแตกฮะ แล้วผมก็แบบ ด้วยความซวยของผมครับ
แม่จิ๋ว
ผมขี่ผมเข็นรถจักรยานไปที่ร้านร้านปั่นจักรยานแถวหน้าปากซอยบ้านผมครับผม รู้ไหมครับผมเจอลุงคนหนึ่งครับกำลังแบบยุ่งยุ่งมากเลยครับเขากำลังแบบทำจักรยานให้ใครอยู่ก็ไม่รู้ฮะ รู้ว่าผมเดินเข้าไปผมผมผมบอกว่าลุง
อ้าวคอมตก
ลุงครับ ผมมาปาดผมมาปาดล้อรถอะครับ อ่าแล้วลุงเขาก็ถามว่า เอาล้อไหนอะลูก รู้ไหมผมตอบว่าอะไร
ล้อเล่น
ล้อเล่นครับ
<laughs> เฮีย
เฮ้ยไอ้มุกนี้แม่งอยากเอาปืนยิง
ไม่ <laughs>
ตัดหน้า
แตกอะ
แบบแบบแบบ
บอกตรงนะเวสป้า
นี่นี่นี่
แบก
นี่บอกนี่ผมอยากจะร้องเป็นเสียงนี้แหละ
แตก อ่ะเราใครมันละลาวะ ใครมันใครมันละลาวะ
โอ้ย แม่ง
เอาอย่างนี้ครับ
โอ้
เอาอย่างนี้ครับอันนี้ไม่แป๊กแน่นอนครับผม
โอเคโอเคครับ
เรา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 จะมาเล่าเรื่องแบบว่าจะมีคำว่าทำไมวะด้วยนะฮะคือกฎกฎ
โอเคครับเดี๋ยว
กฎกฎคือว่าถ้าใครจะเล่าจะเล่าเรื่องอะไรก็ได้แต่ว่าต้องมีคนถามว่าทำไมวะสมมตินะสมมติสมมติผมจะเทสดูก่อนกับคุณกรณ์นะเอาคุณกรณ์จำได้ใช่ไหมฮะ
ทำไมวะ โอเคครับครับผม
โอเคครับ มาครับเมื่อเช้าครับผมผมลงบันไดครับ
ทำไมวะ
ลงไปเจอแม่ครับผมรู้ไหมแม่ผมถามว่าอะไร
ถามว่า
กินข้าวหรือยังลูก
โอ้ เงิบสตันขอเวลาแป๊บ
จบพอไปทำงาน
จบข่าว
อ่ามีใครจะมีใคร
มุกนี้
ทำงานต่อละ
จะเล่นไหมฮะมีใครจะเล่นไหมฮะมีใครจะเล่นมีใครเล่นผมจะได้ผมจะ
อ๋อซีนซีนซีน
อ่ะฮะเอามาครับปิดไมค์ครับทุกคนปิดไมค์ครับผมให้คุณซีนพิมพ์ให้คุณซีนพิมพ์
พิมพ์ในเกมนะซีนพิมพ์ในเกม
เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะจับจับตาดูจับตาดูเอ่อตรงช่องแชทให้ดีนะครับผม
ทำไมวะ ทำไมวะ
โอ้ไอ้สัตว์เลิก <laughs> เอานิ้วชี้กดกิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเรียกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณมีพลังจิตตรงไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไม่เหมือนกันก็คือแม่เล่นอันไหนก่อนนะ
ผมเอานี่ ผมสามารถ
หาเล่นไหนเป็นประจำอ่ะ
คุณเอานิ้วชี้
ไม่เหมือนกัน
แม่เอ้ยเจอมุกนี้ทีกู
กดกิ่ง
บักบักบัก
เงิบเลย
เจอมุกนี้ครับ
ผมไม่ขำเลยอ่ะ
มุกนี้เดี๋ยวผมจะเชิญคุณจรคุณจรมาวิเคราะห์นะครับผมขอขอเชิญคุณ
โอเคใช่ด้วย
ขอเชิญคุณจรสั้นนะครับผมช่วยพูดอะไรเกี่ยวกับมุกนี้หน่อยครับ
ฮะ
ไม่ได้ยินเลย
เอ้ยไม่ใช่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 
มันมันบอกว่า
W W ไม่ใช่ W อ่ะ
มันบอกว่าถ้าเล่นถ้าเขาบอกว่าเดี๋ยวผมขอแปลนะฮะเขาบอกว่าถ้าเล่นมุกนี้ฮะให้เปิด
โอเคครับ
ดับเบิลยู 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 อะไรนะ อะไรวะพลพลอะไรพรพร
ดับเบิลยูอี ครับ
พรพร
ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับผม
แต่คอมดูครับ
เออมุกแต่คนแม่งพากูแบบสตันอะ
พาเงือกพาติดสตันร้อยวิอ่ะพาตันพาตันอ่ะพาติดตันอ่ะ
สตัน สตันสตันประมาณแบบสิบวิ
แม่งมัน
เงือบอ่ะ
มันเหมือนใช้มันเหมือนใช้หน่ะอะไรวะ ใช้ใช้ตัวอะไรวะในฮอนอะ
แคท
เอ็ดวูดเหรอ
แม่งตันกูเต็มๆอะแบบยืนนิ่งเลยอะ
อ่ามีใครมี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 ใครจะเล่าเรื่องอีกไหมครับผมถ้ามีใครจะเล่าเรื่องนี้เล่าได้เลยฮะเล่นมุกได้ทั้งคืนครับผมคืนนี้ผมได้ทั้งคืนนะฮะ
ทั้งคืนครับทั้งคืนครับ
ได้ทั้งคืนครับผม
อ่ะพี่เวทต่อเลย
ทั้งคืนนี้คือหลับนะฮะ
พี่เวทต่อเลยพี่เวทพี่เวทมุกต่อครับ
ผมยังคิดไม่ออกเลยฮะผมผมยังดีเลยอยู่ฮะเมื่อกี้ผมโดน
โอ้ย
ผม
สตาร์ทไหมฮะโดนโดนโดน
เอา
ผมก็ไม่รู้อะไรผมผมไม่รู้ว่าผมมาคิดอะไรเล่นอ่ะ
โดนท่า เมื่อกี้ผมไม่ได้โดนหยุดรถเมล์นะฮะแต่หยุดหยุดตัวผมเองด้วยฮะ
มันมันอยู่ทั้งใจเลยครับมันอยู่ทั้งใจมันอยู่ทั้งสมองอ่ะ
เงิบฮะ แบบ ผมไม่รู้ฮะ
อยู่ให้อยู่นิ่งๆเลยอ่ะ ให้หายเงียบอ่ะให้เงียบอ่ะ
ใครใครมีมุกอะไรหรือคำถามอะไรก็ได้ฮะ
โอเคเดี๋ยวผมหาคำถามเดี๋ยวผมคำถามให้
ถามถามได้ครับผม ว่าครับ
เอาแบบเชิงความรู้นะ
ครับผม
รอแป๊บรอแป๊บคิดแป๊บ
ขอเสียงตบมือให้กับคุณกรณ์หน่อยครับผม
เอ๊ะ เฮ้ยก่อน
ฮะ
มึงมีอะไรมึงพูดก็ได้นะมึงต้อง
แป๊บนึงอ่ะแป๊บนึงมันยังคิดไม่ออก แป๊บแป๊บรอแป๊บ
การบอกผมมีมุก
เอา
ดูแน่เรียนเราเหรอ
ครับแต่แม่งคิดไม่ออก
กล้อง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  ตากล้อง
นะ ฮ่าฮ่าฮ่า
มาถ่ายข้างหน้าดิมาหน้า
อ่าหายข้างหน้าหายข้างหน้า
ให้เห็นหน้าให้เห็นหน้า
เออ
โอเค อาชิบหายมาแล้วลูก รอแป๊บ
หน้านี่คือหน้ากรนะผม
เฮ้ยไม่คิดไม่ออกจริงว่ะ
<laughs>
ที่เวทที่เรียนต่อวะ
เอาละกรมึงเฟลหน้ากล้องละกร
เอา เอาเอา เฮ้ย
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 ผมมีคำถามครับ
อ่าหามาก่อน
ถามมาครับผม
หอกอะไรใหญ่ที่สุดครับ
หอกอะไรใหญ่ที่สุดครับผมใครใครตอบได้ตอบเลยครับผม
เอาอีกแล้ว เอ่อจำไม่ได้วะ
เออหอกอะไรใหญ่ที่สุดนะ
ดิวสั่งมาดิว
หอก หอกสามสีผวนนะผวนผวนผวน
หอกสามสีแล้วครับหอกสามสีแล้วครับ
ผวนนะ
โอ้ยอย่าผัวครับผมไม่ผัวครับ
ผวนนะผวน
หอกสามสีก็
<laughs>
อะไรวะสามศอก
ผวนถ้าผวนไม่ไม่ถูกนะผม
อะไรว่าสามศอกนะนะ
อะไรนะสามศอกเลยเหรอ
หอกสามสี
นี่ครับผมมีผมมีบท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 ประพันธ์นั่นเอ้ยไม่ใช่บทประพันธ์เอกเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือนแบบ เป็นบทความสั้นๆฮะผม ถ้าใครใครผลได้ผลเลยนะฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งครับ ผมจำได้แค่นี้ท่อนแรกอ่ะผมจำได้แค่ท่อนแรกอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งครับ เดี๋ยวผมขอผมขอถ่ายหน้าตาคนที่คนที่นั้นได้ครับตอบได้นะครับนี่ครับดูหน้าไว้ครับหน้าเหี้ยๆอย่างเงี้ยแน่นอนนะแม่งหื่นครับ แม่งหื่นนะนะครับเขาชื่อว่าซีซ่าซ่านะครับผม
<laughs>
นะครับผมโอเคครับ
เขาเป็นรองกิววอลซีหนึ่งนะครับ
<laughs>
แต่ผมผมจะขอบอกเลยนะครับคนที่มาดูวิดีโอ ชุดนี้นะครับผมไม่ไม่ไม่ต้องมาชวนไม่ต้องมาชวนคนเซิร์ฟนี้ไปเล่นเซิร์ฟอื่นนะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าเอ้ยเซิร์ฟกากหรือว่าอะไรนะฮะเขาไม่ไปแน่นอนครับผม เขาเล่นเซิร์ฟนี้มานานแล้วครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องชวนไปนะครับ
อ่าผมมีคำถาม
มามาครับ
มามาริวหน้ากล้อง ได้ออกกล้องแบบเต็มที่
เฮ้ย
คอสารอะไรสักข้อไม่ได้แล้ว
มา เอายัง
นี่
สิบบวกสิบเท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะ
คือ
สิบบวกเท่าไหร่
ยี่สิบครับผมยี่สิบครับ
ไม่ใช่ครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าครับ
ทำไมครับ
ก็เธอตอบยี่สิบห้า
ไม่หานะ
โอ้
จบนะไม่หานะ
คือมุกนี้ฮะ คุณกรณ์นะฮะโดนยิงตายไปไม่รู้กี่นัดแล้วฮะ
เผาทิ้งได้เลย
อนาถเลยนะพวกเนี้ย
เผาทิ้งเลย
โยนทิ้งเลย
เงิบทันทีที่ได้ยิน
โยนทิ้งเลย
โอ้ย
คือมุกนี้นะฮะคุณ
ไม่ไหวว่ะ
คุณกรณ์ยอมแปลงเพศตัวเองนะฮะยี่สิบห้า
มาขอขอขอรอบขอรอบขอรอบ มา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  เอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มามาครับ
ถ่ายหน้าก่อนถ่ายหน้าก่อน
ทำไมป้าจึงกล้าป้าจึงวางไข่
ทำไมปลาถึงวางไข่
ครับผม
เพราะ
เพราะปลามันมีเพศสัมพันธ์กันครับ
เพราะปลามันเมื่อย ปลามันเมื่อยเพราะปลาไม่อยากถือ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ ผิดครับ
อะไรครับ
เพราะถ้าโยนไข่จะแตก
เออ
เข้าท่านะ
เนี่ยอีกแล้ว
เพราะถ้าโยนไข่จะแตก ถูกของคุณครับถูกของคุณครับ
โดนตีอีกแล้ว เออ ว่าไปอีกมีอีก อ่าอันนี้โอเค เอายัง
พอแล้วครับผม
ทำไมชีวิตคนเราต้องมีการเปลี่ยนแปลง
เพราะแปลงทุกวัน
คำถามแนวนั้นแนวเชิงนั้นแต่ไม่ใช่
แต่
กูว่านะ
เพราะว่าแปลงมันแปลงมันยุ่ยแปลงมันขาด
มึงเปิด Google ไปมึงเจอเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แปลงมันหาย
ไม่ใช่
แม่งมีคนยืมแปลงไปอ่ะ
แปลงมัน
เป็ดครับ
แปลงมันเสื่อมได้สิ
แปลงมันเสื่อม
อุ้ยสุด
เอายัง
ยอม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 
ผิดผิด เพราะแปรงเก่าใช้มานานจนแปรงบางแล้ว
อะไรของมึง
อะไรอ่ะ
แม่งก็แม่งแม่งก็แม่ง
เนี่ย
อะไรเนี่ย
ประเด็นกูชัดๆเลยเนี่ย กูก็บอกเปลี่ยนแปลงแปลงมัน
<laughs>
ตามมัน
เสื่อมแปลงมันหาย
โอ้ fail fail you fail ต่อยสักยี่สิบรอบ
แม่งประเด็นกูเลย เนี่ย
You fail epic fail เลย
เอ้ย อะไรวะอาวิทยุกลัวอะไร
มหากาพย์แห่งความ fail อ่ะ
วิทยุกลัวขึ้นนะ
ไม่ใช่ครับ มันเกี่ยวกับรถบังคับ
วิทยุ
รีโมทเหรอ
วิทยุกลัวรถบังคับครับ
ไม่ใช่ อะไรนะ
วิทยุกลัวรถบังคับ
วิทยุ กลัวรถบังคับครับเพราะว่ารถบังคับ
กลับคำกลับคำ
เพราะรถบังคับวิทยุ
กลับคำ ใช่ครับใช่ครับ
เย้เก้ กูตอบได้แล้วตบมือเร็ว
ตบมือตบมือตบมือ
มามามีคำมีคำมีคำ
ตอนแรกผมจะเอาตรงวิชานะเนี่ย
มีคำถาม
เฮ้ย
ทำไมเวลาเปิดตู้ยาต้องค่อยๆเปิด
เดี๋ยวยานอนหลับเดี๋ยวเดี๋ยวยานอนหลับตื่น
คำถามนี้แม่งอ้าวเฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เดี๋ยวยานอนหลับตื่น เย้เก้
เดี๋ยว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 ขอ ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ครับ
เออ
คนกิววอซีหนึ่งอ่ะช่วยเอาไม้ขาวกับ ไม้สีดำมาก่อนดิจะต่อชั้นต่อไปแล้วเนี่ย
อ่ะซีนขอถามซีนขอถาม
พอมาครับคุณติงครับผม
ไปถ่ายหน้าซีนเอ้ยยังไม่ต้องถ่ายหน้าผมเดี๋ยวผมจัดการให้
กูเพิ่งมาถ่ายหน้าสร้างนี่แหละ
เจกลัวอะไร
เจกลัวอะไร
ซีนคิดซิก็ตอบมา
เจโกคิว
เจกลัวอะไรครับ
เจโกคิว
เจกลัวเจกลัวเจกลัวคิวเจกลัวอาร์ครับ เจกลัวคิวแหละ
เจกลัว เจกลัว อา
Q R S
เจ คิว อาร์
Q R S Q R S ใช่ไหม
เจกลัวอา
เจกลัว Q
เพราะอาเป็นเพราะอามีอายุมากกว่าคิวเฮ้ย
เพราะ Q อยู่หน้า R แป๊บแป๊บแป๊บไม่ใช่อะไรวะ
มุกอะไรของมึงวะเนี่ย
เออเป็นพานงงแล้วเนี่ย
เล่นเองงงเอง
ไม่ใช่
เวทป้าครับเวทป้าครับ เวทป้าครับ
เจกลัวคนเพราะคนกลัวเจ
ฮะ
เวทป้าขอให้เฟซดังหลายรอบดิ
คนกลัวเจ
ไม่ มุกนี้นะครับผมผมขอยกให้เป็นตำนานไปเลยครับผมทุกคนช่วยเงียบช่วยเงียบสักหนึ่งนาทีครับ
เพราะคนกินเจ
ทุกคน
โอเค
โอ้ โอ้
อยากจะเงือบสักสิบครั้งกับมุกนี้นะครับ
โอ้
เพราะคนกินเจ
เพราะคนกินเจครับมันก็เลยมันก็เลยกลัวคน
ทุกคนนะ มาครับผมทุกคนมาครับมาไว้อะไรให้กับมุกนี้ครับหนึ่งนาทีครับผม
ครับผมครับผม
โอเคครับผม
โอเคครับเวลาหนึ่งนาทีแล้วครับผม
หนึ่งนาทีหรือวิวะ
เราไว้ทีไว้อะไรแค่นี้
กี่เวอ่ะอ่ะไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
เอ่ออัดไปไม่รู้กี่นาทีอ่ะมันไม่นับ เรื่อยๆเดี๋ยวผมแบ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
part สอง part สาม part สี่ก็ได้
โอเค
กูว่านะไม่ต้องแบ่งหรอกว่าแม่งไม่
ภาษายี่สิบนาทีโอเค
กูว่าแม่งจะจบ part หนึ่งแต่ตอนนี้แหละสัตว์มุกแม่งเริ่มแป๊กกันแล้ว
นี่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 เดี๋ยวคุณเร็วเร็วเดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวคุณลองไปทำคลิปเกี่ยวกับพวกแบบว่าแนะนำการสร้างแนะนำการอะไรเลย
ได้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 
แบบว่าเกรียนเกียนหรือไม่จะเอาแบบถ่ายหนังเวลาถ่ายหนังเวลาหนังสั้นอ่ะ
ครับว่า เดี๋ยว
เอาปะล่ะ
ถ่ายหนังสั้นเวลา
ผมจัดการให้
ไม่ไม่เดี๋ยวคลิปเนี้ย
เดี๋ยวนะ คุณผู้ชมครับผม
คลิปนี้ก็ถ่ายถ่าย คลิปนี้อย่าเพิ่งเอาไปโพสนะเอาอันนี้เราถ่ายเล่นๆกันไปก่อนแล้วมาดูผมขำ
ครับ ครับ
ไปเล่นกันไป
กัน
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตัดจบ
ก่อน
part หนึ่งไปเลยไงเลยไม่ถึงตอนเนี้ย
โอเคก็คือผมกะว่าจะให้ถ่ายหนังสั้นกันอ่ะ แล้วก็พากกันใน
โอเคครับ
ที เอส อ่ะ
โอเคครับ เอางี้ป่ะล่ะ
แต่ว่ามันต้องมันต้องเขียนบทกันมาก่อนอ่ะมันต้องเขียนบทกันก่อนอ่ะ
ประมาณกี่โมงอ่ะ แล้วเร็วออนกี่โมงอ่ะพรุ่งนี้จะได้ทำหนังกันได้
พรุ่งนี้เหรอ on ตั้งแต่เช้าครับเพราะว่าเพราะว่าผมไม่มีเรียน
ทำหนังครับ
โอเค
อ๋อโอเควันอาทิตย์นะฮะพรุ่งนี้วันอาทิตย์มีใครติดเรียนอะไรไหมครับผม
ผมติดไปจ่ายค่าเทอม
บริการสร้างสาครับ
ผม เลิกเรียนไปแล้วรอดอ
ผมติดจ่ายค่าเทอม
เออผมเรียนรอดอเหมือนกัน
เอางี้ ประมาณประมาณสิบ
อะไรนะมีคนเรียนรอดอด้วยเหรอพวกเนี้ย
สิบโมงมาเจอกันป่ะล่ะสิบโมงอ่ะ
ครับครับเออไม่มีไม่มีไม่มี
สิบโมงเหรอ
สิบโมงสิบโมงไหวป่ะ
น่าจะได้นะ
สิบโมงสิบเอ็ดโมงอ่ะ
เอางี้
โอเค
บ่ายหนึ่ง
นะครับ
โอเค
อ่ะบ่ายหนึ่ง
ใครเรียนรอด
สิบโมง
จบบ่ายหนึ่ง
อแล้วเจอกันเทยบ้างเนี่ย
สิบโมงผมคงไม่ผมคงมาไม่ได้ครับเพราะว่าผมไปเรียนรอดอตอนตอนสิบเอ็ดโมง
แล้วกี่โมงอะครับแล้วกี่โมงอ่ะ ประมาณเอางี้เอาบ่ายหนึ่งป่ะล่ะ
เอางี้ฮะ
ใครว่างมาเลยตอนสิบเอ็ดโมง
เย็นฮะ โอเคโอเคโอเคงั้นถ่ายถ่ายกันเป็น
เดี๋ยว ไม่ไม่ยังไม่ถ่ายครับคือคือคือว่าเดี๋ยวต้องมานั่งคิดบทอีกด้วยไง
เขียนบทกันไปก่อนก็ได้ อ่าเขียนบทกันไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเสริมให้
ไม่หมายถึงว่าสิบเอ็ดโมงเขียนบทครับ ไม่จำเป็นตอนนั้น
โอเคโอเคครับ
ตรงคือมีกี่คนมีมีกร มีซีนเอ้ยแต่ว่าซีนไม่มีไมค์ไม่เป็นไรหรอก มีเวสป้ามีผม
มาขออีกคำถามหนึ่ง
ประมาณฮะ
ประมาณห้าคนประมาณห้าคน
เนื้อสัตว์อะไรเอ่ยคนกินแล้วปลอดภัยที่สุด
ไหนครับถ่ายหน้าไอรอนตาตกนะผม
อืม
ตอนนะ
เนื้อหมู
ไม่ใช่ครับ
เนื้อเนื้อตุ๊กแก
ถ่ายไม่ครบระวังเนอะถ่ายไม่
เออ
เนื้อไก่เนื้อเนื้อตะภาพ
ครบระวังเนอะ
ไม่ใช่ครับ
ไม้ขาวหน่อย
ไม่ใช่ครับ
นี่อยู่ห้องไหนเนี่ย นี่บอสแซบไม่ใช่เหรอ
เนื้อ
โอ้
เนื้อพองอ่ะ
แหมูอ้าวน้องพอ แค่นี้ก็ไม่ใช่เลย
เอายัง อย่าแบงครับ
เนื้ออะไรครับตรง
มาครับเนื้ออะไรครับ
เดี๋ยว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 นี้ในหัวผมจะระเบิดนะครับ
มาครับเนื้ออะไรครับผมว่ามาครับ
หอยครับ
เนื้อหอย
เพราะหอยมีออยครับ
ทำไมครับ
โอ้ย
ทำไมครับ อ๋อ
<laughs> เพราะหอยมีออย
โอ้ยโอ้ย
ระเบิดเลยครับ
โอ้ย ไว้อะไรแก่มุกนี้ประมาณห้าร้อยวินะครับผม
พี่เวฟครับ
แม่งพาลงดินเลย
เอ๊ะ
พี่ตาย
พี่เขียนหอยได้ไงเนี่ย
งั้น งั้นเดี๋ยวขอขอจบ part แรกแต่นี้พอแล้วกัน โอเคครับ
แต่ว่าต่อไปเจอกันนะฮะ
ครับกับช่วงเวสป้าพาเครียดนะครับผม
แสดงละครนะครับแสดงละคร
สวัสดีครับบ๊ายบาย
แอดมินเวสป้านะครับบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ